หลังจากที่เกมเนี่ยเปิดตัวให้เราได้เล่นกันแล้วนะครับเมื่อตอนช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะครับผมนะทำให้หลายคนเนี่ยมีข้อมูลแล้วก็เรื่องของตัวละครต่างๆนะครับที่อยากจะรู้มากๆเลยนะและในวันนี้นะครับผมทางช่อง NICE EZ GAMING เนี่ยก็จะมาแนะนำในส่วนของการรีตัวละครด้วยนะครับว่าเราเนี่ยควรที่จะรีตัวละครตัวไหนหรือว่ารีอันไหนมันคุ้มกว่ากันระหว่างอาวุธหรือว่าตัวละครนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เคลียร์คอนเทนต์แล้วก็ chapter ต่างๆเนี่ยไปได้ไวมากกว่าชาวบ้านเขาด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนมาชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือ Solo Leveling Arise กับทาง Easycard ก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ เราไปเริ่มกันในส่วนของเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คือเราจะรีหาตัวละครตัวไหนดี หรือว่าจะรีหาอาวุธแบบไหนมันคุ้มกว่ากันนะครับผม ส่วนเรื่องของการรีเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันนะครับ ลองไปดูศึกษาข้อมูลเอาเองนะว่าการรีเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ผมเนี่ยอาจจะยังไม่พูดถึงเรื่องของการรีในวันนี้นะครับ ไปดูกันในส่วนของตัวละครก่อนแล้วกันนะครับ ที่สมุดภาพนะ ตัวละครเนี่ยที่ควรค่าแก่การรีหาเนี่ยมันจะดูยังไง มีตัวไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยเนี่ยตัวละครที่เราได้กันมานะครับ อันนี้คือไม่นับระดับ SR นะ ก็จะมีตัวที่น่าสนใจเนี่ยก็คืออิมแทกายูครับ ตัวนี้คือไม่ต้องใช้ในส่วนของการ combo อะไรมากมายเลย คือเน้น skill ในการโจมตีเป็นหลักเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการโจมตีระยะไกล ลองสังเกตดูดีๆนะครับ พวกส่วนใหญ่คอนเทนต์หลักๆเนี่ยที่เราเก็บถ้วยกันนะครับ มักจะมีบอกว่าชนะโดยการถูกโจมตีต่ำกว่า 19 ครั้งอะไรประมาณนี้แหละครับ มันทำให้พวกสายระยะไกลเนี่ยมีประโยชน์มากขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดเจอพวกตัวตีใกล้เข้าไปนะครับ ยังไงก็มีโอกาสโดนตีมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดว่าเจอด่านไหนที่มันตึงมือเนี่ยเผลอๆเก็บถ้วยตรงนี้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะ มันเลยทำให้ตัว hunter อย่างอิมแท็กยูเนี่ยเป็นตัวละครที่โดดเด่นมากๆในเรื่องของการโจมตีระยะไกลนะครับ ผมเลยแนะนำว่าตัวนี้เนี่ยยังไงทุกคนน่าจะควรมีติด ID ไว้อยู่แล้วนะ เรื่องความสามารถ skill เนี่ยไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ มันเป็นการสร้าง damage เลย แล้ว skill เนี่ยครับมันมีการยิงธนูหลายๆดอกด้วย มีการเบรกต่ำด้วยนะครับ และแถมยังเป็น skill ธาตุมืดด้วยนะครับ ตรงนี้นี่คือความสามารถเนี่ยพิเศษมากๆเลยนะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วนะครับ ว่าเราจะเอาไปใช้งานในรูปแบบไหน อาจจะเอาแบบไปช่วยเพื่อนในการยิงปะทะ หรือว่าจะเอาไปปรับใช้ในการยิงเองนะครับ เล่นตัวละครตัวนี้เดี่ยวๆเลย เพื่อที่จะเก็บคอนเทนต์ถ้วยแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็แนะนำว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยดูโดดเด่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ skill การยิงธนูด้วยนะครับผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น skill พวกกระโดดการยิงกลางอากาศเป็นธนูระเบิดขึ้นมา ปริมาณ damage เพิ่มขึ้น หรือแม้กระทั่งที่เป็นแบบกระหน่ำยิงนะครับ แล้วยังมีในส่วนของ Core Attack ด้วยนะครับ เพิ่มขึ้นอีก 15% ด้วย อันนี้คือแค่ระดับต่ำสุดนะ ถ้าเป็น max สุดนี่คือแบบโอ้โหระเบิดระเบ้อเลยนะครับผม skill สาย support นะครับ อันนี้คือเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นตัวพี่ซงจินอูระยะใกล้นะครับ แล้วก็มีตัวเนี้ยคอยช่วยยิงระยะไกลอยู่ห่างๆอย่างห่วงนะ ตัวที่ 2 ที่คิดว่าทุกคนน่าจะต้องมีกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือชเวจงอินนั่นเองนะ ชเวจงอินเนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นในส่วนของการโจมตีเวทเป็นหลัก แล้วโจมตีเวทเนี่ยเด่นยังไงนะครับ ก็อย่างที่บอกไปก่อนข้างต้นเมื่อกี้นี้นะครับ เน้นในเรื่องของการเคลียร์มอนหมู่ได้ แล้วก็เก็บคอนเทนต์ได้เร็วด้วย แถมไม่ต้องโดน damage ด้วยซ้ำนะครับผม เรียกได้ว่าครบเครื่องเลยนะ อีกอย่างหนึ่งคือ skill ของพี่ชเวเนี่ยมันเด่นในเรื่องของการโจมตีระยะไกลไงแล้วก็มีการระเบิดพื้นด้วยนะครับเลยทำให้ธาตุไฟเนี่ยมีความสามารถในการเผาไหม้มากขึ้นแถมยังมี skill อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงกระสุนระเบิดไฟหรือว่าจะเป็นการแบบว่าเรียกตัวหอกเพลิงขึ้นมาเป็นการใช้ ulti นะครับดูรุนแรงมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีตัวละครตัวนี้เข้าไปอยู่ในทีมนะครับพวกสายระยะไกลเนี่ยเลยทำให้เราเนี่ยเก็บถ้วยได้ง่ายขึ้นส่วนใหญ่เนี่ย content หลักๆก็จะเป็นพวกเก็บ chapter นั่นแหละครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องเก็บ chapter เพื่อจะปลดล็อกเพชรปลดล็อกพวกตั๋วกาชาไว้สุ่มเกลือเหมือนเดิมนั่นแหละครับมันเลยจำเป็นที่ต้องมีพวกนี้อยู่ถ้าเกิดว่าขาดตัวพวกนี้ไปเนี่ยการเก็บถ้วยมันก็จะลำบากมากขึ้นนะครับและอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะต้องมีติดไว้ก็ถือว่าไม่เสียหายหลายแสนนะครับผมก็คือทางฝั่งของฮวังด็อกซูนั่นเองนะฮวังด็อกซูหรือว่าฮวังดงซูนะครับเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะต้องมีติดไว้ก็ดีนะเนื่องจากว่าความสามารถของฮวังนะครับจะเน้นการโจมตีหมู่ด้วยเนื่องจากว่าต่อยรัวๆถึงแม้ว่าจะเป็นการโจมตีระยะใกล้ก็ตามนะครับแต่ว่าเรื่องของ skill เนี่ยไม่ต้องบอกก็รู้นะครับผมมันจะช่วยในเรื่องของการสร้าง damage ธาตุลมได้ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ปริมาณการทำ damage เนี่ยมันทำ damage ตามพลังป้องกันด้วยนะครับผมโอ้โหถ้าใครที่แบบถึกทนดั่งรถถังนี่มาเจอพี่แกนี่ซัดร่วงหมดเลยนะครับรวมไปถึง skill Scavenger ด้วยนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของ damage เพิ่มขึ้นถึง 1,880 เลยเมื่อที่สุดท้ายเนี่ยเข้าเป้าเลยทำ damage airborne ด้วยนะครับรวมไปถึง skill นี้ด้วยนะครับผม skill นี้เนี่ยจะสามารถใช้ skill ได้สูงสุดถึง 3 ครั้งนะแล้วเมื่อถึงที่สุดท้ายเข้าเป้าแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดดาวไอ้ดาวตรงนี้นะครับจะลบเอฟเฟกต์เกราะป้องกันของเป้าหมายลงด้วยนะครับผมถือว่าโดดเด่นในส่วนของการแบบลดเกราะแท้งอะไรพวกนี้ถ้าเจอพวกสายแท้งหนักๆนี่ต่อยร่วงหมดเลยครับฮวังดงซูเนี่ยแนะนำเลยนะครับตัวเนี้ยถือว่าเอาเรื่องมากๆเลยนะอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับเรียกได้ว่าหลุดโผเลยนะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันโหดนะบางคนก็บอกว่าเออน่าเล่นดีนะครับก็คือซอจีอูนั่นเองซอจีอูเนี่ยด้วยความที่มันเป็นตัวแท้งธาตุน้ำนะครับทุกคนก็น่าจะคิดกันอยู่แล้วว่าตัวแท้งเนี่ยเรายังขาดไปอยู่ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวแท้งช่วยยืนเนี่ยอาจจะลำบากได้นะครับผมด้วยความสามารถของซอจีอูนะครับมันจะช่วยในเรื่องของการทำสถานะ airborne แล้วก็มีสถานะธาตุน้ำด้วยปริมาณ damage ที่ทำได้นะครับจากพลังชีวิตสูงสุดเท่านั้นนะครับประมาณ 420% แล้วก็จะมีพวก skill แบบมุ่งหน้าโจมตีอะไรพวกนี้แหละครับมันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม damage break 50% ด้วยนะครับเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยแล้วก็ cooldown ได้แค่ 12 วินาทีเท่านั้นเองแถมพลังเวทเนี่ยน้อยมากๆด้วยนะครับสามารถเป็นตัวละครเนี่ยที่เอาไว้เคลียร์พวก skill หมู่ได้เลยนะครับผมถือว่าโดดเด่นในเรื่องของการโจมตีมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ชื่นชอบตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับแต่ถ้าถามว่าเราจะเลือกแบบไหนดีสุดใช่ไหมครับระหว่างอาวุธกับ hunter เนี่ยผมจึงแนะนำไปในส่วนของอาวุธนะมันเป็นเพราะอะไรนะครับเพราะว่าอาวุธเนี่ยมันเอาไว้ทำได้หลาย content เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเคลียร์ในเรื่องนะครับผมทุกครั้งที่เคลียร์ในเรื่อง story ตรงนี้เนี่ยเราจะได้ถ้วยรางวัลใช่ไหมล่ะถ้วยรางวัลตรงนี้มันเอาไว้ทำอะไรครับมันก็เอาไว้เก็บพวกเนี่ยครับตั๋วกาชาเอาไว้เก็บเพชรตรงนี้50เพชรเพื่อที่เราเอาไปสุ่มกาชาต่อได้มันเลยจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้นะ แล้วอย่างคือ chapter ตรงนี้สิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือพระเอกของเรื่องนะครับก็คือพี่ซงจินอูนั่นเองแล้วซงจินอูเนี่ยมันเด่นยังไงทำไมถึงต้องใช้อาวุธมากกว่าตัวละครใช่ไหมครับก็คือในส่วนของอาวุธตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการทำ damage ของพี่ซงนั่นแหละถ้ายิ่ง damage พี่ซงเยอะมากขึ้นนะครับก็อาจจะเคลียร์ content ได้ไวขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้พวกตัวละครเข้ามาช่วยเลยแล้วประเด็นคือตัวละครพวก hunter เนี่ยแหละครับมันมีความสามารถในเรื่องของการกด skill ใช้อย่างเดียวไม่ได้ออกมาช่วยรับ damage แทนพี่ซงได้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ซงเนี่ยจะเป็นคนรับ damage pure ๆเลยครับมันเลยทำให้อาวุธเนี่ยมีความสำคัญกับพี่ซงมากจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอาวุธถึงเป็นสิ่งจำเป็นที่สุดในการรี ID หาก่อนนะแล้วถ้าถามว่าอาวุธชิ้นไหนเนี่ยที่มันเหมาะกับตัวพี่ซงมากที่สุดนะครับมันก็จะแบ่งได้ออกเป็นหลายสายเลยไม่ว่าจะเป็นพวกสาย assassin ความเร็วนะครับเวทหรือแม้กระทั่งพวกสายแท้งสายถึกหรือว่าดาบหนักดาบใหญ่อะไรพวกนี้มีให้หมดเลยนะอย่างสิ่งที่ต้องมีก่อนเลยก็คือจะเป็นในส่วนของตัวดาบยาวจักรพรรดิอสูรนะครับตรงนี้เลยนะ Demon King นะครับผมมันเพิ่มในเรื่องของเกราะป้องกันแล้วก็สถานะโต้กลับด้วยนะครับแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างเกราะป้องกันถึง 10% ของพลังชีวิตสูงสุดด้วยนะระยะเวลาต่อเนื่องถึง3วินาทีเลยอันนี้คือมันไม่ได้บวกดาวด้วยนะครับผมเนี่ยดึงดาวมันอยู่ข้างล่างนี้อันนี้คือตอนที่แบบไม่มีดาวเลยนะมีสถานะหมดสติด้วยนะครับไม่สามารถขยับตัวได้ในระยะเวลากว่า3วินาทีเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นดาบที่ลึกลับซับซ้อนมากเลยนะถ้าใครมีไว้อยู่เนี่ยสามารถเอาไปใช้เป็นสถานะ Night Lord ได้เลยนะครับส่วนอันที่คิดว่าน่าจะดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเคียวแห่งเงานั่นแหละแต่ว่าเคียวแห่งเงาเนี่ยผมมองว่าของที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะแต่เสียดายอย่างหนึ่งคือมันเป็นของแจกด้วยแหละครับเราสามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับว่ามันแจกอะไรบ้างไปที่ challenge เนี่ยแหละครับแล้วเลื่อนไปที่ chapter 12นะจะแจกเป็นอันแรกของ chapter 12เลยครับแต่อย่างว่าแหละกว่าจะถึงนะครับโหนานยังไงทุกคนน่าจะเปิดกาชาได้อยู่แล้วแต่ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นเหมือนกันที่คิดว่าน่าจะดีนะครับสำหรับเคียววันนี้นะเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการทำ damage ได้แรงมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีการสร้าง damage ธาตุมืดด้วยนะไอ้ตรงเก็บเกี่ยวผลึกเนี่ยแหละครับมันจะใช้พลังชีวิตปัจจุบันของเราแค่ 5% เทียบกับปริมาณ damage skill ที่เพิ่มขึ้นไปแล้วถึง 100% เลยด้วย อันนี้คือใครที่เป็นสาย skill นะครับผมถือว่าโหดเอาเรื่องเหมือนกันเคียวตัวนี้ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับผมที่แนะนำนะก็จะเป็นทางฝั่งของดาบปีศาจดอกเหมยนะครับใครที่ชอบเล่นสายความเร็วหรือ assassin พวกติด critical รัวๆเนี่ยแนะนำอันนี้เลยนะครับมันจะช่วยในเรื่องของ damage critical นะครับ 12% ซ้อนทับสูงสุดได้ถึง 3 ครั้ง แล้วก็ระยะเวลาต่อเนื่องเนี่ยไม่มีจำกัดเลยนะครับผมฟันกันอย่างรัวๆเลย หลังจากใช้ dash ด้วยนะครับต่อเนื่องเนี่ยจะปรับใช้เอฟเฟกต์บานสะพรั่งนะครับเมื่อกดใช้เนี่ยดอกเหมยจะพลิ้วไหวนะครับบานสะพรั่งเนี่ยช่วยอะไร ช่วยในเรื่องของความเร็วในการใช้ skill ดอกเหมยพลิ้วไหวเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 20%พลังโจมตีก็เพิ่มขึ้นอัตรา critical ก็เพิ่มขึ้น เหมาะสำหรับคนที่ถนัดในเรื่องของสาย assassin เลยนะครับผมถือว่าเป็นดาบที่เน้นความเร็วเป็นหลักเลยนะ ถ้าใครที่ใช้นะครับแนะนำว่าตัวเนี้ยไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะ อีกอันหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือกิมมัวของเทอิสนั่นเอง กิมมัวเนี่ยผมว่ามันเด่นในส่วนของการโจมตีระยะไกลแล้วก็เป็น damage เวทที่หนักๆมากเลยนะครับในส่วนของการใช้พวก damage เวทอะไรพวกนี้ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าสายระยะไกลนี่ก็เด่นเหมือนกัน มันจะมีเอฟเฟกต์ทำให้เป้าหมายอยู่ในสถานะหยุดการเคลื่อนไหวชั่วคราวด้วยนะครับเมื่อเอฟเฟกต์หมดลงแล้วเนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มเติม 10%ของ damage ที่ได้รับในระยะเวลาต่อเนื่องด้วยระยะเวลาต่อเนื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4 วินาทีนะครับผม โดย damage จุดอ่อนเพิ่มขึ้น 4% ระยะเวลาต่อเนื่องอีก 15% มันเป็นปริมาณธาตุน้ำครับโดน damage ธาตุน้ำแรงขึ้นประมาณ 10%ด้วยนะ ถือว่าเป็น grimoire ที่หายากมากๆเลย ถ้าใครมีก็เก็บไว้ใช้ครับ อาชีพที่ใช้ก็จะเป็นพวก Necromancer อะไรพวกนี้สามารถใช้ได้อย่างดีมากๆเลยนะ ปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับ ถือว่าโหดเอาเรื่องจัดๆสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ